มึงรู้ป่ะนักเรียนที่เราจะมาสอนวันนี้ลูกเทพเลยนะเว้ย น้องเหนือครับนี่คือพี่ซันครับ นี่คือพี่ซันครับ
มันลืมได้หรอกได้ไงวะเนี่ยการแสดงนะเว้ยบทอะเขาให้มานานแล้วต้องท่อง เข้าใจไหม
คือถ้ากล้องมาพี่จะเป็นคนดีอย่างเดียวไม่ได้นะพี่
อ้าว
ต้องเผื่อแผ่ด้วย
เพิ่งเห็นเนี่ยว่ามีกล้อง
โอ้ยเลี้ยวไปไหน
เนียนไหม
นี่คือพี่ซันครับ
มองอะไร โสดสิรอมึงรอมึง ขอกูเป็นแฟนเหรอโสดเมื่อกี้ความคิดเฉยๆนะ เขินอะไรบ้าหรือเปล่าหน้าแดงไฟสีแดงก็เลยหน้าแดงไม่เขินเลย เขินบ้าอะไร
เราเลิกกี่โมงครับวันนี้พี่
ตามตารางก็จะ6 โมงเช้า
ของอีกวัน
ใช่ครับการทำงานติดต่อกันนี่คือเป็นเรื่องที่ผมเคยชินเป็นอะไรที่สบายมากผมบอกเลยว่า ชิว
เพราะอะไรถึงไม่นอน
เล่นเกมฟังเพลง
อ๋อ
ยังไม่ได้นอน
ฟังเพลินเลย ผมมาแต่เช้าแล้วครับไม่ได้เข้าสักที
ก็ไม่มีซีนผมไงผมก็เลยแบบว่าเป็นตัวประกอบไปก่อน เดี๋ยวรอวันที่ผมเป็นของจริงครับเดี๋ยวได้ถ่ายผมทั้งวันแน่พี่ มาถึงปุ๊บพี่ชีไม่ให้พักเลย พี่ชีให้ลองชุดอย่างเดียวเลยนี่ลองชุดมาตั้งแต่มาถึงเนี่ยครับ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วยังไม่เห็นเลยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเลย พี่ชีเห็น ตาย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
โอ๊ย ไม่ใช่
เสร็จเนาะ and action
โทษครับ มันไม่ใช่เบอร์นัดไงการทำงานติดต่อกันนี่คือเป็นเรื่องที่ผมเคยชินเป็นอะไรที่สบาย
คลิปโลกกันนะ
นี่คือพี่ซันครับ
พูดคอนเทนต์หนึ่งอะไรก็ได้พูดมา
บอลชอนแบบวันนี้ถ้าไม่มีบอลชอนก็แย่นะ
สวัสดีครับผมและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจริงหรือหลอกนะครับผมผมให้คุณผู้ชมทายว่าสิ่งที่พี่ชีวิตพูดเมื่อกี้จริงหรือหลอกถ้าทายถูกรับไปเลยเงินรางวัล1 ล้านบาทครับผม
มัน จับหมอนเสร็จปุ๊บชิดสุด ชิดสุดดูนะตะกล้อง
ดูนะ
ชิดสุดเสร็จปุ๊บมองยิ้มยิ้มครูซันนั่งให้สบายก็ได้ถ้าเกิดสมมติไม่ได้เป็นไรก็ทำตัวตามสบายนะ
เห็นไหม
ไอจังหวะกอดทุกอย่างอะตอนเนี้ยที่มึงใส่หน้าเพราะมันติดมาจากจังหวะที่มึงแกล้งแล้วพอถอดออกมาคือมันยังติดอยู่ ไม่พอไอ้แกล้งอะเอาสนุกให้เต็มที่เลยพอแค่ปุ๊บกอดกันปุ๊บถอดออกเปลี่ยนเป็นอีก beat นึงไง beat change ไงได้เอาหน่อยสุดท้ายแล้วเร็วมาแล้ว
นี่คือพี่ซันครับ
คนเดียวทั้งวันปะครับพี่
จะพูดงั้นก็ไม่ผิด ทุกคนเขาก็เหนื่อย แต่เราต้องทำให้ดีนะคนอื่นจะได้เลิกงานกันไวๆแม่งหล่อทั้งภายนอกและภายใน ก็โอ้ตอนนี้เลยเหรองั้นผมขอใช้สิทธิ์ได้ไหมครับ
ใช่ ได้ครับ
สิทธิ์เรียกเธอที่รัก
โอ้ย
เอาไปหนึ่งดอก หนึ่งชีวิตแป๊บนึงชีวิตแป๊บนึง ผู้กำกับเรียกครับ
อยู่ฝั่งนี้
โป๊ะฮะ
<laughs>
นี่คือพี่ซันครับ
ครับ
อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน